สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งรถเกี่ยวคือเก่าครับผม 105X ครับเกี่ยวไร่ละ700บาทครับผม ไร่ละ700ก็ถือว่าบ่แพงเนาะครับเนาะ ไร่ละ700ครับผม บ่ว่าหน้าน้ำหน้าโคกหน้าสูงหน้าโน่นครับผม ไร่ละ700บาทครับ รถทีมงาน ก้องฟ้ามหาเสน่ห์ครับผม มาจากสุรินทร์ครับผม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ได้เดินทาง มาถึงอำเภอวังหินครับผมมาหากินอยู่เขตอำเภอวังหินครับ โอ้แต่ว่าก็ ทีมงานนี่ผลงานดีครับผม มีคน เว้าหลายครับผมว่าทีมงานนี่เกี่ยวข้าวดีครับ เกี่ยวข้าวก็ถือว่า ดีของเขาอีหลี ปีหน้านี่ คันได้มานี่บ่ อยากหัวตัวอีพ่อเอ้ย คันปีหน้าได้มานี่บ่อยากหัวเลยทีนี่ โอ้ อันนี้มันเป็นหน้ามันหน้าบ่มีคันครับผมมันก็เลย เบิ่งแล้วมันก็อาจสิ บ่โอเคปานใดแต่ว่าก็ถือว่า ยังได้เข้าคือเก่าครับผม เป็นมีแต่คนว่า บ่ได้ดอกว่าซั่น แต่ว่าบ่ได้เกินความสามารถ แต่ว่าบ่ได้เกินความสามารถ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอ้ยแม่นความเพิ่นว่าอีหลี เรียบร้อยครับผม ไปอีกหน้าหนึ่งครับยังอีกแถวหนึ่งครับผม <coughs> อีกหนึ่งแถวนะครับ เดี๋ยวก็แล้วแล้วครับพี่น้องเลย อีกประมาณ บ่กี่แถวนะนี่ เดี๋ยวก็แล้วล่ะ มาครับปีหน้านี่ผู้ใดสิ ติดต่อว่าจ้างได้ไว้ข้ามปีก็ กิ่งกังกันเข้ามาโลดครับผม ทีมงานก้องฟ้ามหาเสน่ห์เคยเป็นพระเอกหมอลำ โอ้ยแต่ก่อนนี่เพิ่น ร้องเพลงเพิ่นเข้าท่าตัว ก้องฟ้ามหาเสน่ห์เฮา โอ้ เปลี่ยนใบลายเว้ย เรียบร้อยครับผม มาเลย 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 โอ้ เพิ่นเลยเกี่ยวไวเนาะ ปากมันกว้างเนาะครับเนาะ มันรถใหญ่ จังซี่แหละ คันรถใหญ่ก็ได้เปรียบครับผม ปากเพิ่นเกือบ 3 เมตรว่าซั่น ก้องฟ้าเพิ่นบอกข้อมูลมา เกือบ 3 เมตร เกี่ยวแล่นลุยๆ เลยครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวนี่ครับ ถ้าแม่นแท้ข้าวยืนนี่แฮงแล้วไวแฮงครับพี่น้อง ข้าวยืน ข้าวบ่ล้มบ่หยังนี่ ใช้เวลาบ่ดนครับ ต่อไร่นี่ อีหลี ฟันธงได้เลย โอ้ เฮ็ดนาสมัยใหม่มันละบ่ได้ยากเนาะครับเนาะ มันละบ่ได้ไปหาอันซื้อผ้าแยงยาก สมัยแต่กี้ต้องทาลานก่อนนะครับพี่น้อง เอ๊ะ สมัยผมเฮ็ดอยู่บ้านนี่ต้องทาลานก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วครับผม บ่มี สมัยใหม่ครับ ไปตามสมัย โอ้ ไปฝั่งนี้สอดฝั่งพุ้น มาฝั่งพุ้นสอดฝั่งนี้ครับพี่น้อง เป็นไง ไร่ละ 700 บาทครับผม ต่อ 1 ไร่นะครับ สำหรับรถอุ้มใหญ่ของเราวันนี้ ภารกิจของเราวันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอ้ย ใกล้สิเต็มบูมแล้ว ฮ้องแล้ว ฮ้องแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามันยังอีกหน่อยนึง เอาให้หมดไปเลย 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 เอามาเลย ตัน 4 ไปเลย อัดเต็มๆ แน่นๆ ไปเลยครับ เน้นๆ ไปเลย มันฮ้องแล้วครับ ว่าไงนี่ รถฮ้องแล้ว กีกกีกกีกแล้ว เอามันเต็มอุ้มไปเลย เฮ้ย บ่หลายครับ อีกบ่หลาย อีกหน่อยนึง เต็มอุ้มไปเลย โอ้ เครื่องฟงดงดงวะ ของแท้ของจริงครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ถือว่าภารกิจของเราก็เรียบร้อยดีครับวันนี้ เอ้ย เรียบร้อยครับผม ไป เดี๋ยวเจอกันปีหน้าครับ หน้าท่งนี่ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม โอ้ เรียบร้อยครับผม ไป เอ้ย ได้สองอุ้มพอดีครับผม สรุปแล้วสองอุ้มพอดี